ล่าสุดนะคะตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB โดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงทำการจับกุมนะคะผู้กระทำความผิด นายอดิศาลขอสงวนนามสกุลนะคะมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้าเอาไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตสถานที่จับกุมนะคะบริเวณกม.ที่69ขาเข้าทางหลวงหมายเลข1ถนนพหลโยธินในพื้นที่วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสืบเนื่องนะคะจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเนี่ยได้มีการสำรวจเส้นทางในพื้นที่รับผิดชอบไปพบรถกระบะบรรทุกสีขาวคันหนึ่งขับขี่ผ่านมาในช่องทางด้านขวาด้วยความเร็วเลยนะคะจึงได้เรียกรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยให้หยุดค่ะเพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะแสดงตนเป็นผู้ขับขี่เห็นว่ามีพิรุธค่ะต้องสงสัยก็เลยขอตรวจค้นก่อนจะพบกระเป๋ายีนส์สะพาย เป็นกระเป๋าแบบสะพายข้างเนี่ยนะคะวางอยู่ข้างๆกับคันเกียร์ซึ่งภายในกระเป๋าค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะก็ไปเนี่ยเจอกับกล่องยาพ่นฉุกเฉินเป็นยาขยายหลอดลมนะคะคนที่ป่วยเนี่ยจะรู้จักกันดีว่ายาลักษณะแบบนี้มันจะเป็นหลอดๆนะคะซึ่งเมื่อเปิดออกมาดูมันไม่ใช่ยาพ่นค่ะมันคือยาบ้าจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย2ถุงด้วยกันนะคะนับรวมแล้วได้170เม็ดค่ะก็เลยมีการเชิญตัวมาสอบถามที่สถานีตำรวจนะคะ เจ้าตัวเนี่ยรับสารภาพเลยค่ะว่ายาบ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นของตัวเองจริงๆ ตนได้มีการสั่งซื้อยาบ้าจากนายหนิงนะคะแล้วก็ตั้งใจจะนำยาบ้าดังกล่าวเนี่ยไปเสพแล้วก็ไปขายต่อด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็เลยได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบพร้อมควบคุมตัวพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.วังน้อยค่ะเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ